เออสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเคครับเปิดภาพมาครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันใน เกม World War ทู ตอนว่า เซนคาร่านะครับ เราจะมีสองคนนะครับตอนนี้ก็คือ เป็นเกมที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ แต่จะไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริงของเรานะ จะเป็นอีกโลกคู่ขนานหนึ่งนะครับ อ่า เราเล่นไปแล้วครับ มันก็อาจจะมั่วหน่อยนะครับเพราะ สถานการณ์เกมก็คือ คือพอเลือกอาวุธปุ๊บเดินหน้าหาศัตรูแล้วยิงกันเลยโอ้ตายเฉยเลย มันหกหกมาก ตายก่อน ก็กินก่อน เอ้ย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 แหลกแหลก ยิงปืน เออ วิ่งวิ่งระบบวิ่ง อันนี้อันนี้ยิง เอาตายเอา โอเค เกมง่ายๆ ยิงมั่วครับยิงมั่วโอ้ อ๋อเกมจะออกแนวทางแบบ ค่อนข้างเทียมหน่อย บริการที่มันจับมาสถานการณ์ เอาเอา ขอวะซึ่งน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเยอรมันนะหรือเยอรมนี นะครับ เคยซึ่งครับ